ครับสวัสดีครับอยู่กับเราทีมงานร้านอ๊อดเจริญหลังคายนต์สาขามินบุรีนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาชมรถ Isuzu เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับสีบรอนซ์ silver ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับลูกค้าได้นำรถเข้ามาให้เรา แต่งชุดช่วงล่างเพลาลอยห้าตันพร้อมล้อแม็กข้างหน้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูทรงกันครับผม คันนี้นะครับทางเราได้ตกแต่งเป็นล้อแม็กสิบแปดนิ้วนะครับผมตัวนี้เป็นลาย ซี ยี่สิบแปด นะครับผม สีทองนะครับสวยงามครับเพื่อนๆมีครอบคาลิเปอร์สีเหลือง แล้วก็มีครอบดุมล้อสีไทเทนะครับผมตัวนี้ รัดกับยาง ยี่ห้อกูไลท์สองสามห้า ห้าสิบ สิบแปดครับผม แล้วก็เราได้ทำการใส่สตัดโหลดไปประมาณสองนิ้วนะครับเพื่อนๆทรงก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม ส่วนช่วงล่างด้านหลังนะครับ ตัวล้อนะครับเราใส่เป็นล้อแม็กยี่ห้อเลนโซ่สำหรับเพลาลอยนะครับผม เป็นล้อขอบสิบห้านิ้วนะครับ หน้ากว้าง แปดจุดห้า ครับตัวนี้เป็นเลนโซ่รุ่นใจแอนนะครับ ลาย อาร์ พี เอฟ วัน ก้านคู่สีทองนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แอล หนึ่ง นะครับผมส่วนตัวเพลาลอยนะครับเราเลือกใช้เป็น ตัวเพลาลอยแขนเพลาข้างยาวสามสิบเอ็ดนิ้วครับเพื่อนๆ ตัวยางนะครับเรารัดด้วยยางยี่ห้อมิชลินรุ่น เอ็กซ์ ซี ดี ทู เบอร์ยางก็จะเป็น สองสองห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะครับผม ก็รูปทรงก็จะประมาณนี้ครับผม ลองดูมุมกว้างกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของชุดแหนบแล้วก็โช้คไขว้กันบ้างนะครับผม ชุดแหนบที่เราประกอบให้นะครับก็จะประกอบไปด้วยแหนบสิบหกมิลนะครับ ข้างละหกแผ่นแหนบกอดข้างละหนึ่งแผ่น สองข้างเราก็จัดเข้าไปให้ สิบสี่แผ่นนะครับผมข้างละเจ็ดนะครับตัวนี้จะมีโช้คไขว้นะครับ ข้างละสองต้นสองข้างสี่ต้นจะมีโช้คหลักอีกข้างละหนึ่งต้นนะครับเบ็ดเสร็จนะครับโช้คที่เราจัดเข้าไปทั้งหมดก็ข้างละสามต้นสองข้างหกต้นนะครับผม ชุดสกีแหนบเก็บปลายเหลืองเรียบร้อยตรงเตงแบบบุ้นเหล็กอาจารบีได้ใช้ความยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ตรงเตงเราพ่นสีเหลืองให้เรียบร้อยนะครับผม เก็บงานออกมาสวยงามครับ เซ็ตเพลาลอยใหม่ตัวนี้เป็นเพลาลอยใหม่ความยาวสามสิบเอ็ดนิ้วครับผม แล้วก็ เบรกมือใช้ได้ปกตินะครับ ตัวนี้ระบบ เอ บี เอส ก็ใช้งานได้ปกติเช่นกัน ตัวนี้มีชุดดามกระบะด้วยนะครับภายในนี้เราดามกระบะให้เต็มเลยครับ เพื่อรองรับน้ำหนักในการบรรทุกห้าตันกระบะไม่มีฉีกไม่มีแตกแน่นอนครับเพื่อนๆ ก็ใส่เข้าไปแล้วจุจุจุกๆเลยครับเพื่อนๆ ก็ผลงานประมาณนี้ครับที่เรารังสรรค์ออกมา ตัวเนื้อคอกนะครับเราเลือกใช้เป็นเหล็กแป๊บประปาเกียร์น้ำเงินแท้ เสาหลังเสาหน้าเป็นเสาคู่นะครับ ตัวทับหลังจะเป็นสแตนเลสนะครับดัดลวดเดียวเลยเพื่อนๆ แล้วก็ตัวคอกเนี่ยความสูงจะอยู่ที่สิบขั้นครึ่ง เหยียบข้างสแตนเลสทั้งชุดล่างแล้วก็ชุดบนผลท้ายก็เป็นสแตนเลสปลอกเสียบด้านท้ายเป็นสแตนเลสปลอกคู่นะครับเพื่อนๆเสียบท้ายกันตกมีทั้งหมดสี่ชุดนะครับ จะแต่งท้องช้างให้ด้วย ตัวนี้คือกันตกท้าย ไอตัวกันแบะหรือกันฉีกหรือบางคนเรียกว่าตัวตะขอสับท้ายเนี่ย ทางเราแต่งเป็นสแตนเลสแท้ให้เลยครับสองข้างซ้ายขวานะครับด้านนี้ก็เป็นสแตนเลสด้วยนะเพื่อนๆแต่งด้วยสแตนเลสพร้อมกับครอบฉากเรียบร้อยครับหัวคอกเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตัวนี้เราแต่งหัวคอกเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะครับ ลองดูความหล่อนะครับ ความยาวของหัวเราใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าเซนนะครับคันนี้ ความยาวขนาดนี้ก็กำลังดีครับไม่สั้นไม่ยาว วางยางอะไหล่ได้เต็มพอดีเลยครับ นี่ครับก็เป็นงานที่เสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งมอบครับคันนี้ เดี๋ยวเราฝากผลงานกันด้วยครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีรถกระบะนะครับอยากจะเข้ามาให้เราเซ็ตช่วงล่างเพลาลอยแบบนี้นะครับผมค่าใช้จ่ายนะครับไม่มากไม่น้อยนะครับกำลังดีนะครับเพราะว่าของเรามียี่ห้อทุกตัวนะครับของเราทำอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับเดี๋ยวเรามีทอนให้นะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านใดสนใจก็โทรสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า ได้เลยนะครับส่วน add ไลน์นะครับก็ add มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด หก แปด แปด หนึ่ง ครับเพื่อนๆสำหรับ ร้านเราทำครบจบที่เดียวเลยนะครับฝากผลงานกันด้วยครับขอบคุณครับผม